ให้อาหารนกนำกันจ้า อยู่กลางทะเล ขี้ปลา ขี้ปลา จ้า อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน เอา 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 บรรยากาศกลางทะเล ยามแลงจ้า นกกินอาหาร เอาขี้ปลา